สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ สิบ เกมมือถือใหม่น่าเล่น เตรียมเปิดภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก นี้ ทุกๆเกมในคลิปเป็นเกมที่จะทำการเปิดให้เล่นจริงแล้วทั้งหมด ไม่มีเกมเปิดทดสอบ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดดาวน์โหลดหรือว่ากดลงทะเบียนล่วงหน้าได้ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายคลิป และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเชิญรับชมได้เลยครับ เกมที่ หนึ่ง Armored Frontline Warzone เปิดประเดิมกันด้วยความมันดุเดือดไปกับเกมมือถือแนวแอคชั่น arcade พี วี พี สวมบทบาทเป็นนายทหารขับรถถังเข้าต่อสู้ห้ำหั่นกับฝ่ายศัตรูที่เป็นคนจริงเหมือนกันกับเรา รูปแบบการเล่นหลักคือการต่อสู้ในโหมดต่างๆภายในตัวเกม แต่ละโหมดก็จะมีสไตล์การเล่นการเดินเกมที่แตกต่างกันออกไป โดยโหมดหลักจะเป็นการต่อสู้ผลัดกันรุกผลัดกันรับ ตาหนึ่งเราจะได้เล่นเป็นฝ่ายบุกฐานศัตรูเพื่อไปชิง object อีกตาหนึ่งเราก็จะได้เล่นเป็นฝ่ายป้องกันฐานไม่ให้ศัตรูรุกล้ำเข้ามา พอเวลาหมดลงคะแนนก็จะสรุปเป็นตัวบ่งบอกว่าใครคือฝ่ายชนะ จุดเด่นของเกมนี้คือคุณสามารถอัปเกรดรถถังได้ แถมมีรถถังให้เลือกหลากหลายรูปแบบให้เลือกใช้ตามความถนัด ตามมาด้วยระบบปรับแต่งสีบนตัวรถถังได้อย่างอิสระ มีระบบล็อกเป้าเพื่อช่วยให้ยิงได้แม่นขึ้น ปิดท้ายด้วยระบบปล่อย skill ultimate สุดอลังการ ใครเป็นสายรถถังเนี่ยต้องห้ามพลาด เกมที่ สอง Ragnarok Endless Trails ทีนี้มาเอาใจเหล่าเด็กหนวดกันบ้าง เก็บเกมมือถือแนว roguelite อาร์ พี จี มีโหมด พี วี อี และ พี วี พี จาก ไอ พี เกมร้านเน็ตในตำนานอย่าง Ragnarok Online การมาคราวนี้จะเป็นเกมที่ผลิตและสรรสร้างโดยทีมงานคนไทยล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รูปแบบการเล่นหลักๆก็คือการส่งตัวละครของเราออกไปตะลุยตาม dungeon ต่างๆ ตามด่านต่างๆ เมื่อเรากำจัด monster สำเร็จ มันก็จะ drop อี เอ็กซ์ พี มาให้เราเก็บ พอเราเก็บมันมาเราก็จะไปเพิ่มเลเวลให้กับตัวละครตอนเล่นในด่าน จากนั้นเกมก็จะให้เราเลือกว่าจะอัปเกรดหรือว่าเพิ่ม skill อะไรเข้ามาในตัวละคร ซึ่งการ run ระบบนี้จะเริ่มใหม่ทุกครั้งหลังจากชนะบอสแล้วก็จบด่านไปได้ตามสไตล์แนว roguelite วนเวียนวนเวียน สิ่งที่จะเพิ่มความเก่งให้กับตัวละครได้ก็คือพวกอุปกรณ์สวมใส่ที่ drop มาจากการตีบอส แล้วก็การอัปเกรด status อัปเกรดอาชีพต่างๆ โดยภายในเกมจะมีอาชีพให้เลือกเล่นอ้างอิงตามต้นฉบับ Ragnarok เลย จุดเด่นหลักๆของเกมนี้ก็คือมีโหมด พี วี พี ให้ท้าทายกับผู้เล่นด้วยกันเอง ใดๆก็ตามถ้าใครเป็นแฟนคลับเกม อาร์ โอ เนี่ย คุณต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูสักครั้ง เกมที่ สาม Warframe เกม Action อาร์ พี จี ผสมผสานมุมมองแบบ เอฟ พี เอส เป็นเกมที่เปิดมาในรูปแบบ พี ซี และคอนโซลมานานมากๆแล้ว และชื่อเสียงเองก็โด่งดังใช่ย่อยเหมือนกัน โดยเฉพาะกับเหล่าแฟนๆในฝั่งตะวันตก เพราะขึ้นชื่อว่าเกมนี้เป็นเกมที่ Free to Play Friendly มากๆ คือไม่จำเป็นต้องเติมเงินเลยก็สามารถเล่นเกมได้สนุกๆ ยาวๆ ไปจนถึงช่วง End Game รูปแบบการเล่นหลักๆก็คือ ส่งตัวละครของเราออกไปเดินเนื้อเรื่อง ลง dungeon หาไอเทม มีทั้ง dungeon แบบกลุ่มชวนเพื่อนไปลงด้วยกันได้ หรือว่า dungeon raid บอสโหดๆ หรือว่า dungeon เดี่ยวสู้คนเดียว แม้กระทั่งโหมด พี วี พี เกมนี้ก็มีเหมือนกันนะ เผื่อใครเบื่อๆการตีมอนหาของก็แวะไประเบิดฟอร์มใน พี วี พี ได้ จุดเด่นหลักๆก็คืองานภาพที่สวยมากๆ ถึงแม้จะเป็นเกมที่เปิดมานานแล้วแต่งานภาพก็ไม่แพ้เกมยุคใหม่เลย เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้มีการอัปเกรดงานภาพอัปเกรดระบบอยู่ตลอด ต่อมาคือระบบอุปกรณ์สวมใส่ที่มีหลากหลาย ช่วยให้ผู้เล่นปรับแต่ง combo ตามใจชอบ อาวุธก็มีทั้งแบบระยะใกล้ระยะไกล ใครชอบสไตล์ไหนก็เลือกเล่นตามใจได้เลย เกมที่ สี่ Hunter x Hunter Nen Survival เกมมือถือจอแนวตั้ง roguelite อาร์ พี จี จาก ไอ พี อนิเมะในตำนานที่ไม่รู้ว่าตอนจบจะมาเมื่อไหร่อย่าง Hunter x Hunter รูปแบบการเล่นหลักๆก็คือ ส่งตัวละครของเราออกไปตะลุยตามด่านต่างๆ ในแต่ละด่านก็จะมีบอสและก็ monster ที่แตกต่างกันไป ยิ่งเราเล่นไปไกลด่านก็จะยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ พอตัวเราตี monster แล้วเก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้มันก็จะไปอัปเกรดเลเวลเพื่อเพิ่ม skill ใหม่ๆเอาไว้ต่อสู้ โดย skill เหล่านี้แต่ละตาจะสุ่มออกมาไม่เหมือนกัน แล้วพอจบด่าน skill พวกนี้ก็จะหายไป แต่สิ่งที่เราได้กลับมาก็คือพวกอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆที่ drop จากการล่าบอส จากการจบด่าน แล้วก็การอัปเดต status ต่างๆ จากการอัปเกรดเลเวล จุดเด่นของเกมนี้คือมันจะมีตัวละครจากอนิเมะมาช่วยเราต่อสู้ด้วย ใครอวยตัวไหนชอบตัวอะไรก็คือฟินๆไปเลย งานภาพจะออกมาในแนวน่ารักปุ๊กปิ๊ก ไม่กินสเปคเครื่องมาก เหมือนเขาทำออกมาเพื่อเอาไว้เล่นฆ่าเวลาโดยแท้ อย่างเช่นตอนที่เราไปรอรถบัส หรือว่าตอนที่ขึ้นไปในรถไฟฟ้าอะไรทำนองนั้น ซึ่งคนญี่ปุ่นจะชอบเกมแนวนี้มากๆเลยนะ เกมที่เราสามารถเล่นด้วยมือเดียวได้ เอาไว้เล่นระหว่างไปทำงานหรือว่ารออะไรสักอย่าง เกมที่ ห้า Rainbow Six Mobile เกมมือถือ เอฟ พี เอส Tactical Shooter ยกตำนาน ไอ พี เกมดังใน พี ซี มาลงในฉบับมือถือพกพาสะดวก รูปแบบการเล่นคือ เปิดแมตช์แข่ง พี วี พี กันแบบ ห้า วี ห้า โดยทั้งสองฝั่งจะได้สลับบทบาทกันระหว่างฝ่าย Attack และก็ฝ่าย Defense ใครได้โจมตีก็จะต้องบุกฐานเพื่อไปชิง Object ส่วนใครได้ Defense ก็จะต้องปกป้องฐานเอาไว้ แต่เกมนี้มันจะมีความแตกต่างจากแนวเดิมๆ ก็คือจะไม่ได้มีแค่การโจมตีหรือการป้องกันแบบดาดๆ เราจะต้องมีการวางแผนให้ดี เพราะว่าตัวละครในเกมนี้มีบทบาทและก็จุดเด่นของตัวเอง จะต้องมีการทำลายสิ่งแวดล้อมในเกม มีการใช้ skill ตัวละครเพื่อได้เปรียบศัตรู อย่างเช่นมีตัวหนึ่งที่สามารถใช้รถไปส่องกล้องเพื่อส่องเป้าหมายได้ แล้วก็มีหลากหลายตัวละครที่มีความสามารถแตกต่างกันไป เห็นว่าทางทีมงานเขาจะมีการปรับให้เกมมันจบเร็วขึ้นด้วยนะ เพราะว่าในมือถือเนี่ยเขาไม่ชอบเล่นเกมที่นานจนเกินไป เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะมาลองเล่นเกมยิงรสชาติใหม่ๆ หรือถ้าใครเป็นแฟนเกมนี้มาก่อน ก็สามารถไปลงทะเบียนรอกันได้เลยนะ เกมที่ หก Subway Surf City เกมมือถือแนว Endless Runner ในตำนาน กลับมาครั้งนี้พร้อมยกเครื่องใหม่เอี่ยม ทั้งงานภาพ ทั้งรูปแบบการเล่น ทั้งระบบการอัปเกรด และอื่นๆอีกมากมาย แน่นอนว่าคนสร้างยังเป็นคนเดิมก็คือไซโบเกมเหมือนตัวเก่าเลย แล้วดูเหมือนว่าตัวเก่าเนี่ยก็ยังคงมีการอัปเดตเรื่อยๆเช่นเดียวกัน รูปแบบการเล่นคือ ให้เราเลือกตัวละครแล้วส่งออกไปวิ่งบนรางรถไฟ ระหว่างทางก็จะต้องคอยหลบสิ่งกีดขวางต่างๆ รวมทั้งการเพิ่มความเร็วการวิ่งด้วยที่จะเพิ่มเข้ามาเป็นระยะเวลา โดยการวิ่งในเกมนี้เนี่ยจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีหน้าที่คอยปัดนิ้วซ้ายขวาเพื่อหลบ เพื่อกระโดด แล้วก็เพื่อสไลด์ จากนั้นพอจบแมตช์ก็จะสรุปมาว่าเราได้เหรียญเท่าไหร่ ได้ เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ สามารถนำเหรียญไปซื้อตัวละครใหม่ๆได้นำไปอัปเกรดความสามารถใหม่ๆได้ ความแตกต่างจากเวอร์ชันเก่าก็คือ ปกติเราจะวิ่งกันแค่เขตเขตเดียวใช่ไหม แต่คราวนี้เกมเขามีให้เราปลดล็อกเขตใหม่ๆในการวิ่งได้ โดยการใช้ตัว เอ็กซ์ พี ที่สะสมมาจากการวิ่งตามปกติ เหมือนเป็นการเอาไว้แข่งกับเพื่อนว่าใครไปถึงเขตไหนแล้ว โดยแต่ละเขตจะมีสภาพเมืองที่แตกต่างกันไป แล้วนอกจากนี้เขายังมีการใส่พวกอุปสรรคสิ่งกีดขวางใหม่ๆเข้ามาเพิ่มด้วย รวมถึงพวกตัวละครใหม่ การอัปเกรดแบบใหม่ แต่ตัวละครเก่าๆก็ยังคงมีอยู่บ้างนะ โดยเฉพาะตัวที่หลายๆคนเนี่ยจดจำกันมาตั้งแต่วัยเด็ก ใครสนใจอยากจะลองย้อนวัยก็มาลองเล่นดูกันเยอะๆนะ เกมที่ เจ็ด Abyss Dia เอาใจแฟนๆสายอนิเมะกันบ้าง ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยแหละนะ กับเกมมือถือแนว Action อาร์ พี จี ภาพสไตล์อนิเมะสามมิติ รูปแบบการเล่นคือ เปิดกาชา จัดทีมตัวละคร สี่ คน แล้วส่งไปตะลุยเนื้อเรื่อง ตะลุย dungeon ต่างๆภายในเกม มี skill ให้กด combo กันแบบมันๆ แถมมี skill พิเศษเฉพาะตัวละครนั้นๆด้วย แล้วเรายังสามารถสลับเปลี่ยนไปเล่นตัวละครอื่นในทีมได้ เห็นคนเขาบอกต่อกันมาว่าตอนที่เกมนี้เปิดในญี่ปุ่นแรกๆ คนนิยมกันหนักมากนะ เพราะฉะนั้นความมีความเป็นไปได้ว่าหลายๆคนน่าจะชอบกันตอนที่เกมนี้เปิดจริง จุดเด่นหลักๆก็คือภายในเกมเนี่ยจะมีระบบสนิทสนมกับตัวละครได้ เช่นพาตัวละครไปเดท พาไปทานข้าว พาไปทำอาหาร เอาใจคนคลั่งรักสาวอนิเมะ waifu ปิดท้ายด้วยการที่เกมนี้เขามีเสียงพากย์ญี่ปุ่นแบบครบครันเลยด้วยนะ เขาบอกว่าถ้าใครเป็นสายนี้เนี่ยคือต้องห้ามพลาดโดยเด็ดขาด เกมที่ แปด Card and Castle Ultimate เกมแนว Card Battle จากซีรีส์ Card and Castle ซึ่งถ้าหากเรานับเป็นภาคก็คือภาคนี้เนี่ยจะเป็นภาค สาม ของซีรีส์นี้แล้ว โดยสรุปรูปแบบการเล่นก็คือ เปิดกาชาหาการ์ด จัด deck การ์ด แล้วนำไปต่อสู้ในโหมดต่างๆที่มีอยู่ในตัวเกม มีทั้งโหมดเนื้อเรื่อง พี วี อี โหมดไต่ rank พี วี พี ใครชอบแบบไหนก็เลือกเล่นตามที่เราพอใจได้เลย นอกจากนี้ทางผู้พัฒนาเขายังบอกด้วยว่าในภาคนี้จะมีการยกเครื่องใหม่หลายอย่าง เช่นมีการลด อาร์ เอ็น จี ให้มันน้อยลง มีการเพิ่มระบบ Guardian เลือกการ์ดใน deck ของเราเนี่ยมาเป็นตัวหลักเฝ้าฐาน มีระบบ Graveyard System ให้เราได้เล่นกับ unit ที่ตกสุสานไปแล้ว มีระบบ Objective ใน map ให้เราได้ทำระหว่างเล่นเกม มีระบบ Leaderboard มีระบบเผ่าพันธุ์ในการจัดการ์ดรัวๆถึงเผ่าเจ็ดเผ่า วิธีการเล่นก็คือให้เราเนี่ยจัดวางการ์ด เรามีค่าคอร์สเท่าไหร่ก็เลือกการ์ดที่ตรงกับค่าคอร์สนั้นมาวางไว้ แล้วก็ไปมุ่งหน้าต่อสู้กับการ์ดของอีกฝ่าย ใครที่ปราสาทเนี่ยเลือดหมดก่อนกันคนนั้นก็คือแพ้ คนที่ชนะก็คือคนที่สามารถตีปราสาทได้ นับว่าเป็นหนึ่งในเกมสายการ์ดที่น่ามาลองเล่นดูนะครับ เกมที่ เก้า Tree of Savior M เกมมือถือ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มีระบบ auto จาก ไอ พี ในตำนานอย่าง Tree of Savior ที่ตอนนี้ตัวเกมต้นฉบับเองก็ยังคงเปิดให้เราเล่นกันอยู่ในแพลตฟอร์ม Steam แต่อันนั้นจะต้องเล่นมือล้วนนะ ทีนี้มาดูในฝั่งเกมมือถือที่กำลังจะเปิดให้เราได้เล่นกันบ้าง โดยการเปิดนี้จะไม่ใช่เจ้าของมาเอง จะเป็นทางฝั่งของค่าย อี เอ็กซ์ อี ที่เขาซื้อสิทธิ์มาเปิดในเซิร์ฟไทยบ้านเรา เอาจริงๆหลายคนก็คงคุ้นหน้าคุ้นตากันมานานแล้วแหละ เพราะว่าเซิร์ฟอื่นเนี่ยเขาเปิดกันมาน่าจะราวๆ สี่ถึงห้า ปีแล้ว แต่ทางบ้านเราเนี่ยเพิ่งจะมาเปิดในปีนี้ รูปแบบการเล่นก็คือ เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไปเลย เริ่มต้นมาต้องไปเดิน quest เก็บเลเวล ฟาร์มมอนหาไอเทม อัปเกรด status อัปเกรดอาชีพตัวละคร มี dungeon ให้ลง มี guild war ให้ลุย มีกิจกรรมต่างๆให้ทำรายวัน แล้วก็จะมีกาชาให้เราเปิดหาพวกทหารรับจ้างกับพวกภูตเอามาช่วยการต่อสู้ด้วย ส่วนในจุดเด่นก็คือภายในเกมเนี่ยเขาจะมีอาชีพให้เราเลือกเล่นรวมๆแล้ว สามสิบหก สาย โดยแต่ละอาชีพเนี่ยจะมีสายแยกย่อยเป็นของตัวเอง แถมเรายังสามารถสลับเปลี่ยน skill ในสายตามอาชีพหลักที่เราเล่นได้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นอาชีพ mage แล้ว mage มันจะมี สี่ สาย เราสามารถโยก skill ไปมาตามที่เราต้องการระหว่างสายได้ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถปรับแต่ง skill ได้อิสระมากขึ้น นอกจากนี้ภายในเกมยังมีระบบตลาดกลางตั้งราคาซื้อขายได้อิสระ ซึ่งผมคาดเดาว่ามันน่าจะหาเงินจริงได้ด้วยนะ ส่วนหลักการในการซื้อขายยังอะไรยังไงเนี่ยทุกคนต้องไปติดตามกันเอาเอง เพราะถ้าเดี๋ยวบอกหมดเนี่ยคลิปมันจะยาวเกินไป แต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าบางแหล่งข่าวก็บอกนะว่าจะเปิดจริงปลายกุมภานี้ แต่ก็มีบางแหล่งข่าวเหมือนกันที่บอกว่าจะเปิดแค่ Closed Beta Test ต้องมารอดูกันว่าผลสรุปจะเป็นยังไงในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ เกมที่ สิบ Princess Link ปิดท้ายกันด้วยเกมมือถือภาพสุดน่ารักแนว อาร์ พี จี สะสมตัวละคร มีภาษาไทยให้อ่านกันแบบเข้าใจได้ง่ายๆ เนื้อเรื่องแปลได้สละสลวย รูปแบบการเล่นก็คือ เปิดกาชา จัดทีมตัวละครสาวๆ น่ารักน่ารักออกไปตะลุยตามด่านต่างๆ มี dungeon ประจำวันให้ลง มีระบบ พี วี พี Arena มีระบบบังเกอร์หลุมหลบภัยเพื่ออัปเกรดสิ่งของต่างๆ จุดเด่นก็คือความเล่นง่าย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ตัวเกมแจกของมาเพียบเลย เอาไว้เล่นชิลๆ เก็บตัวละครไปเรื่อยๆ โดยอันที่จริงแล้วเกมนี้จะเป็นเกมที่เปิดช่วงสิ้นเดือนมกรานะ แต่พอดีผมเห็นว่า list ในเกมเดือนนี้มันน้อย ถึงจะมีเกมที่น่าสนใจอยู่บ้าง แต่บางเกมมันก็ต้องจ่ายเงินซื้อก่อน ไม่เข้ากับคอนเซปต์ของรายการเรา ยกตัวอย่างเช่นเกม Tomb Raider Mobile หรือว่าเกม Backpack Battle Mobile ผมก็เลยขอถือวิสาสะยัดเกมนี้เข้ามาเลยละกันนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆคนไหนอยากจะหาเกมชิลๆน่ารักน่ารักไปนั่งเล่นยามว่าง และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับคลิป สิบ เกมมือถือใหม่น่าเล่นที่เตรียมเปิดในเดือนกุมภาพันธ์ สองพั พันยี่สิบหก เอาเป็นว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเกมที่ไม่ค่อยน่าสนใจเยอะสักเท่าไหร่ ยกเว้นแต่ว่าจะมีเกมเซอร์ไพรส์โผล่ออกมานะ ส่วนมากเกมดังๆที่หลายคนรอคอยเนี่ยจะไปกองรวมกันอยู่ที่เดือนมีนาคมเป็นหลัก ซึ่งขอบอกเลยว่ามันเดือดมากๆแน่นอนในเดือนหน้า คิดเห็นอย่างไรชอบไม่ชอบตรงไหน สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้เลยนะครับ ถ้าผมตอบได้เนี่ยผมจะไปตอบคำถามให้นะ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปเล่นเกมก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ